สวัสดีครับ พบกับ Bung Kee channel จิตังนาจิตัวภาควาลาสตัว มิกลาสตัวติตา
นี่บทอะไร
ลา
อันนี้บทอะไร
มัวโจ
ฮะ
ชันเนี่ย
อันนี้บทอะไรสวดทุกวันนะคะ อันนี้บทอะไร
บัวเนน
<laughs> ตั้นอยากไปโรงพยาบาลอะไร
ไม่อยากไปเลย
ฮะ
ไม่อยากไปเลย
เอาที่ตั้นบอกอ่ะตั้นจะไปโรงพยาบาลอะไร
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ <laughs> ศรีธัญญาเหอะ <laughs>
ศรีเกษ
ศรีธัญญา
ศรีเกษ
ไหนเคี้ยวอากาศดิ
ไม่
ไหนชอบเคี้ยวอากาศเคี้ยวอากาศดิ
เอา แต่เขาเห็นกัน
<laughs> เดี๋ยวเขาเห็นเหรอ เขาเห็นต้นเคี้ยวอากาศเหรอ
ใช่
เอาเคี้ยวให้ดูหน่อยเนี่ย
ไม่ กดเลยกด
เคี้ยวเร็วๆเคี้ยว
ตัว
เคี้ยวงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักเอองึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
อ๋อแล้วเขาเห็นล่ะ
เอาเห็นก็ไม่เป็นไรเอางึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
พระอภัยยังไม่มา
อ่ะร้องดิอ่ะ
มีคนโง่คนนี้มาจ้ะ นั่นนั่นนั่นน่ะ
ตึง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 อ่ะจะอ่ะจะอ่ะโอ้โหโอ้โหอันเลิศอ่ะอันเลิศอ่ะตัดอันเลิศอ่ะอันตัดอันเลิศอันเลิศอ่ะตัดอันเลิศดึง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 เชะดึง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 อ่ะตัดอันเลิศอ่ะตัดอันเลิศอ่ะเดินนางเด้ออ่ะเดินนางเด้อ